ครับ วันนี้ ผมก็มี เอาพระสมเด็จบางขุนพรหมกุเก่าพิมพ์อกครุฑ เป็น พีที่สองนะครับผมเคยลงไปคนหนึ่งคนนี้ก็ เอามาลงให้รับชมกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้พระจะ มีเยอะเพราะว่าพัน ไปพบไปเจอแบบนี้เลยได้เก็บนะครับเพราะว่า นี่เป็นบางขุนพรหมพิมพ์อกครุฑนะครับ นี่ครับเส้นสมก็จะวิ่งนะครับ ก็มาจดตรงนี้ ก็จะมีเส้นเล็กๆลากลงนะครับ นี่ครับ เล็กๆจะลากลงมานี้นะครับ ก็เอามาให้ช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับเพราะว่า เป็น สมเด็จลูกเก่านะครับบางขุนพรหม ลูกเก่าก็ เอามาให้รับชมกันนะครับเพราะว่าท่านนี้ก็จะใหญ่นะครับ มือนี่ก็แค่มาชนนะครับไม่สอนกัน วิ่งมาชนกัน ส่วนเกศก็จะเหมือนทรงกลวยนะครับใบหูก็จะใหญ่ทั้งสองแถบนะครับ นะครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์อกครุฑนะครับ พระนี่ไม่น่านะครับเป็นพระบางๆนะครับ นี่จะบางมากนะครับ แต่แกร่งนะครับ ก็เราจะมีรอยบินไปสักหน่อยเขาเอาไปทำยาหรือเปล่านะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นคราบ กรุ มีคราบกรุไข่ข้าวขึ้นนะครับ ไข่ข้าวคุณนะครับเอามาให้ช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็คงจะ หายากนะครับในสนามพระก็คงจะ ไม่ได้ค่อยได้พบได้เห็นนะครับ ครับ ผม ก็บรรยายไม่ค่อยเก่งนะครับให้พระพระบรรยายเพื่อว่า ท่านที่ชอบในพระสมเด็จ ไปพบไปเจอก็ เนื้อก็จะสวยงามมากนะครับ จะมีรอยเป็นคราบน้ำมันนะครับนี่ครับ นี่ถ้าส่องก็จะเนื้อสวยครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหินสีเทาๆนะครับนี่ครับ แววๆนะครับ ให้ท่านได้รับชมกันนะครับไม่ชัดก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ นี่ครับ ผมพูดผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ เอามาให้รับชมกันนะครับเป็นพระพิมพ์อกครุฑนะครับ ที่สวยงามหนึ่งองค์นะครับผมเป็น อี พี ที่สองนะครับ ผมได้เคยลงไปประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วนะครับทีนี้ผมก็ เอามาลงให้ช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับ เพราะว่า ผมไปเจอที่ไหนนะครับ พิมพ์ทรงแบบนี้แล้วก็ เก็บได้เลยนะครับ เราก็ต้องดูว่ามีคราบกรุ นี่จะมีคราบกรุนะครับเป็นไข่ข้าวคุณนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นเกล็ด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 นะครับตรงนี้ครับ ไม่ค่อยชัดก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ ทำก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องกล้องเรื่องอะไรนะครับ พระนี่องค์จะไม่ใหญ่นะครับองค์เล็กๆนี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ